ถ้าเอาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ข้าชื่อว่า เล่าให้สามีฟังสิตลอดหลายปีที่ผ่านมา นางผ่านอะไรมาบ้าง ข้าขอร้องท่านอย่าทำอีกเลย ท่านของเราจริงๆมิเช่นนั้นจะเป็นอันตรายต่อท่าน นางเห็นข้าเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา แต่เรียนรู้ว่าข้าคือราชาแห่งความยิ่งใหญ่ ที่จริงข้าก็สามารถทำลายได้ ข้าจะไป ที่ข้าจะทำไป ข้าไม่ใช่แค่สามีของนางแต่ยังเป็นพ่อของพี่น้อง นี่ ของข้าไปไม่ต้องเสี่ยงชีวิตข้าก็จะปกป้องนาง ที่จริง ข้าขอยอมให้รู้จักท่านแต่เพียงวัน รีบก่อน
เอาไหนขอเสียงคนสมุทรปราการหน่อยแล้ว
และนางก็สามารถเพียงเพื่อแย่งชิงแก่เพศของข้า
ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะพวกคุณนะ
ตอนนี้พวกเขาไปไหน ของข้า
ตบมือดังๆเอายาให้ตัวเองหน่อยแล้ว
ท่านเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา อาจไม่เคยได้ยินชื่อเสียงสักเท่าไหร่
วันนี้
เขาก็น่ารัก
มาแบบ
ได้ก่อความวุ่นวาย
ขอบคุณมากครับ วันนี้มากันแบบโหมโรง มาแบบกันแบบใกล้ชิดเอาให้แค่หายคิดถึงพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยววันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ปราศรัยใหญ่ รอเจอหัวหน้าของพวกเราเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ต้องบอกกับพี่น้องอย่างนี้ครับว่าการมาสมุทรปราการทุกครั้งพิธาไม่เคยผิดหวัง เต็มไปด้วยความอบอุ่นเต็มไปด้วยพลังเต็มไปด้วยความเป็นครอบครัว พี่น้องชาวสมุทรปราการท่านทราบหรือไม่ ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลครั้งแรกประชุมพรรคก็ประชุมที่สมุทรปราการ ตอนมีวิกฤตโควิดลงพื้นที่ครั้งแรกก็สมุทรปราการ ตอนมีโศกนาฏกรรมหมิงตี้ โรงงานระเบิดพิธาในฐานะแคนดิเดตนายกได้ลงมาอยู่คู่กับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทุกข์หรือสุขและท่านได้สอนให้เห็นว่าถ้าเป็นนายกเมื่อไหร่เป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เป็นนายกอบจเมื่อไหร่จะไม่บริหารแบบนั้น
เราข้าติดตามภรรยาเจ้า ข้าส่งสอนลูกเจ้าแน่
และที่สำคัญ ชนะเลือกตั้งมาแล้วด้วยพลังของพี่น้องชาวสมุทรปราการ
ท่านราชาปีศาจ นี้เป็นอย่างจิ้งจอก
ส่งมาสี่แสนกว่าคะแนน
ที่ทำให้ท่านไม่พอใจใช่ไหม
สส
ไอ้เฟิ่งเฟิ่งน้อย
แปดคนแปดเขตยกจังหวัด
รีบไปกำจัดมันให้ท่านเอง เทียนทีเฟิง เจ้ากล้าล่วงเกินภรรยา
จังหวัดสุดท้าย
และลูกสาวของข้า อยากตายหรือไร ไม่กล้าไม่กล้า
ที่มาปราศัย
ที่แท้นั่นคือภรรยาของท่าน
ก่อนเข้าไปในรัฐสภา
พระเจ้าท่านราชาปีศาจ เฟิ่งเฟิ่งน้อยคนนี้
พร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ได้อยู่ข้างกายท่าน มากกว่าห้าร้อยปีแล้วแต่ไม่เคยได้รับความโปรดปรานจากท่านแม้แต่ครั้งเดียว
ก็คือที่สมุทรปราการครับพี่น้องตบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยแล้ว
ช่างไม่ยุติธรรม ได้เอาหลัก มานี่ ท่าน
ไม่ว่าจะในยามทุกข์หรือในยามสุข
ท่านต้องการโปรดปรานเฟิ่งเฟิ่งน้อย งั้นข้าจะไปอาบน้ำให้สะอาด
พวกเราตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลจนกระทั่งมาถึงพรรคประชาชน
เธอปฏิบัติท่าน ฟังฟัง ใครบอกว่าให้เจ้ามาปฏิบัติข้า ข้าหมายถึง
พวกเราอยู่กันเคียงบ่าเคียงไหล
ให้เจ้าล้างมือเอง แล้วเปลี่ยนข้อ เทียนเฟิง
แล้วกลับมาคราวนี้ไม่ได้ขออะไรมากมาย
น้ำแกง เข้าใจไหม
ขอเหมือนอย่างที่ชาวสมุทรปราการ
กลายเป็นน้ำแกง
เคยทำให้กับพรรคก้าวไกลสำเร็จมาแล้วในปี
ข้าก็อยาก
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ส่งผลร่างกาย
ให้เชื่อใจพรรคประชาชนอย่างนั้นให้เชื่อใจเราเหมือนอย่างที่เคยเชื่อใจคนนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เมื่อปี
น้อยเจ้าก็อย่าลืมท่าหิมะ
หกสิบหก
น้ำเกิดใหม่ค่อยมาหาข้ารายกัน
และหนึ่งกุมภาเข้าคูหากาหมายเลขสามให้คุณนพดลอย่างถล่มทลายขอแค่นี้เองครับพี่น้องครับ
ข้ากำลังต้องการ อยู่แล้วใช่ไหม มาลองชิมดูสิไม่
ในยามที่เราทุกข์ด้วยกันสุขด้วยกัน
แค่ดื่มน้ำแกง
ก็ยังเห็นว่าสมุทรปราการนี่ข้อดีมีเยอะเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร
ดื่มน้ำแกง ร่างกายข้าไม่เป็นไรแล้ว
คุณภาพการศึกษาก็มีดีมีห้างสรรพสินค้าอยู่มากมายมีคนมากมายจากหลายจังหวัดอยากจะย้ายเข้ามาย้ายเข้ามา
ข้าทำเองได้ จะเป็นไปได้ยังไง นางอ่อนแอ ต้องให้ข้าป้อนนางแน่นอน ร่างกายท่าน ไม่เป็นไรแล้ว
แล้วดูตัวเลขแล้วก็บอกว่า
ไม่ได้ ข้าบอกว่านางจะไม่แข็งแรง
จังหวัดใหญ่ๆที่มีคนนอกจังหวัดไม่ได้เกิดในสมุทรปราการอยากย้ายเข้ามาที่สุดก็คือสมุทรปราการ
ท่านข้าแล้ว
แต่อย่างที่เห็นมากับตา
ดูแลเทียนเสียให้ดีด้วย
ตั้งแต่เป็นหัวหน้ามาประชุมที่นี่ตั้งแต่มีโควิดมาช่วยที่นี่ตั้งแต่มีหมิงตี้มาช่วยที่นี่ก็เห็นเหลือเกินว่าเมื่อเมืองมันใหญ่เมื่อเมืองมันพัฒนาไปเรื่อยๆอุตสาหกรรมมันพัฒนาไปเรื่อยๆปัญหามันก็มีอยู่มากมายอย่างที่พี่น้องชาวสมุทรปราการ
ดื่มน้ำแกงไก่ของข้าแล้วจะไม่แข็งแรงได้อย่างไร ซื่อหลงซานของข้าได้รับความเสียหาย
ทราบกันดีอยู่
กระดูกแตกหักร่างกายทรุดโทรม
คราวนี้ผมอยากจะสรุป
ยาบำรุงมนุษย์
ในประโยคเดียว
ร่างไม่มีผลอะไรเลย
ว่าผมในฐานะอดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีปัจจุบันเป็นผู้ช่วยหาเสียงเป็นคนกรุงเทพมหานครมองกลับมาเป็นยังไง
อยากไม่มีพลัง เกรงว่า ชาตินี้คงเป็นไปไม่ได้
คำตอบง่ายๆเลยก็คืออบจหรืองบประมาณที่นี่
น้ำแกงอะไรกัน
จัดงบ
ทำไม
ไม่ตรงงาน
พลังยาแรงขนาด
จัดงบไม่ตรงงาน เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้องงบประมาณที่นี่ สองพันห้าร้อย ล้าน สี่ปีนี่ก็หมื่นหมื่นหมื่นล้านเวลาท่านจับปากกาไปกาหมายเลขสามนั่นน่ะมีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท เป็นมูลค่าที่สูงมากแต่ปรากฏว่าไอ้ สองพันห้าร้อย ล้านบาทที่มันมาจากหยาดเหงื่อแรงงานภาษีของพวกท่านนั้นไม่ได้ใช้จัดไปให้ตรงกับความท้าทายหรืองานที่อบจควรจะทำพี่น้องทราบหรือไม่ สองพันห้าร้อย ล้านบาทเป็นงบการศึกษาอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการศึกษาจาก สองพันห้าร้อย มีอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งในสี่ของเยาวชนคนสมุทรปราการไม่ได้เรียนต่อม.ปลายนะครับ หลุดออกจากระบบ สามหมื่น กว่าคนนะครับ จำนวนเยาวชนที่เข้าสถานพินิจ มากที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ อันนี้คือการจัดงบประมาณแบบไม่มีสามัญสำนึก แล้วถ้าเกิดพี่น้องประชาชนถามว่าคนนี้พี่ชายของผมคนนี้นพดลเนี่ยเขามีอะไร เขามีสามัญสำนึกครับ
ภูมิใจจนสั้นเลยอะ
พูดจริงๆ
โอ้แต่ละคน แล้วคนไม่ลงจากกันเลย
วิสัยทัศน์สำคัญไหมสำคัญ วิธีการในการปฏิบัติงานสำคัญไหมสำคัญแต่ผมดูปัญหาที่สมุทรปราการสิ่งที่ท่านต้องการจากนักการเมืองท้องถิ่นในสมุทรปราการมากที่สุด
ไปถึงสอสอด้วย หาขั้นตอนมันยาก
คือสามัญสำนึก คือ common sense คุณแค่จัดงบประมาณให้ตรงกับงานแค่นี้ก็แก้ไขปัญหาให้คนสมุทรปราการได้มากมายเมื่อกี้เล่าให้ฟังอันแรกไปแล้วสามเปอร์เซ็นต์เป็นงบการศึกษา
การเรียนรู้สมัคร สมัครทักแชทก็ไม่มีเนี่ย มันจะตัดความ มันลดความสั้นไม่ได้ล่ะ
แต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลุดออกจากระบบตอนม.ต้น สามหมื่น กว่าคนหลุดออกจากระบบการศึกษาทางการจำนวนอันดับหนึ่งของประเทศไทยคือเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เข้าสู่สถานพินิจคุณจัดมาได้ยังไงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คืองบสาธารณสุข ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ สองพันห้าร้อย ล้านคืองบสาธารณสุขที่นี่เมืองโรงงานถูกไม่ถูก ที่นี่คือเมืองอุตสาหกรรมถูกไม่ถูก คนที่เจ็บป่วยจากการทำงานคนที่ประสบอุบัติเหตุจากการทำงานเยอะที่สุดในประเทศไทย คือสมุทรปราการ ทั้งๆที่คุณก็รู้อยู่แล้วสามัญสำนึก ว่าที่นี่เป็นโรงงานแถมยังเป็นโรงงานขนาดใหญ่ เป็นคนที่ทำมาหากินตลอดเวลาแล้วอาการเจ็บป่วยจากการทำงานมันมีมา คนที่จะดูแลงบประมาณสาธารณสุขก็ต้องรู้เลยว่าสมุทรปราการนี่ไม่เหมือนอาจจะไม่เหมือนเมืองอื่นนะอาจจะไม่ใช่แค่งบประมาณสาธารณสุขสำหรับพ่อแก่แม่เฒ่าหรือสำหรับเยาวชนหรือสำหรับคนที่ป่วยเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคเหนืออะไรอย่างนี้นะแต่งบประมาณสาธารณสุขเพื่อดูแลคนทำงานพี่น้องแรงงานที่อาจจะเจ็บป่วยจากการทำงานที่นี่มากที่สุดในประเทศไทยคุณจัดมาได้ยังไง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอ เปอร์เซ็นต์ ต่อมา สิ่งแวดล้อมจังหวัดที่โดนร้องเรียนมลพิษมากที่สุดในประเทศไทยไม่ใช่อันดับหนึ่งอันดับสาม แต่ก็ยังสูงเกือบที่สุดในประเทศไทยจัดมาได้ยังไง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสามัญสำนึกคุณเห็นภาพยังครับจัดงบประมาณมา สองพันห้าร้อย ล้านเป็นงบประมาณที่ถือว่าสูงมากในเมื่อเทียบกับจังหวัดนะครับแต่งบประมาณที่จัดมามันไม่ตรงกับงาน
ก็ไม่พอจะหาทองไม่เจอ ที่เล็กรีบไปไล่ที่ไหม
แค่นี้นี่มันไม่ต้องมีวิสัยทัศน์ไม่ต้องมีมาแต่มัน
ดูในคลองนองคนที่ไปวันพุธเนี่ย
มันไม่ตรงกับสามัญสำนึก ที่นี่สมุทรปราการ
คนที่ไปแต่คนที่พาไป
พื้นที่ทั้งหมดหนึ่งในสี่เป็นพื้นที่การเกษตรครับพี่
ไม่ยอมให้ดูคนที่มา มาดูมากกว่า
ขอบคุณมากครับ พื้นที่สมุทรปราการหนึ่งในสี่เป็นการเกษตร ที่นี่มีมะม่วงน้ำดอกไม้ผมนี่ขาชิมไปจังหวัดไหนชิมตลอดติดใจมะม่วงน้ำดอกไม้พวกคุณอะ ติดใจปลาสลิดบางบ่ออะมาแล้วกินตลอด ของดีทั่วโลกต้องได้ชิมคนมาต้องมีของฝากกลับไป งบประมาณเกษตร ศูนย์ ศูนย์ผมไม่ได้ล้อเล่นศูนย์ ขยะ ขยะที่นี่ก็โหไฟไหม้แล้วไฟไหม้อีกผมเคยไปกับสสพาขึ้นไปดูสูงกว่าตึกตรงเนี้ยคือที่นี่ไม่มีสูงไม่มีตึกที่ไหนที่สูงเท่ากับกองขยะที่แพร่กษาที่ผมไปเคยไปเห็นนะ จำได้ว่าตอนโดนเขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ให้เป็นนายกไม่ให้เป็นสสหยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วย สื่อมวลชนที่โดนปิดไปเมื่อสิบเจ็ดปีแล้วไม่มีใครเลือกพิธาเพราะไปดีเบตไอทีวีอ่ะ ก็เลยใช้เวลาลงพื้นที่สมุทรปราการไปดูกองขยะแพร่กษาก็เห็นอยู่ว่าโอ้โหสูงเป็นภูเขาอย่างนั้นปรากฏไปดูเฮ้ยงบประมาณการจับการกำจัดขยะ ก็เป็นศูนย์ แต่โอเคไม่ว่ากันอาจจะให้เอกชนจัดการเลยไม่มีงบของท้องถิ่นแต่ยังไงก็ตาม อบจก็ต้องมีส่วนในการบริหารจัดการนี่ไล่มาแค่ห้าอย่างเองนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ การศึกษา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาธารณสุข ศูนย์จุดสองสอง สิ่งแวดล้อมเกษตรเป็นศูนย์ ขยะเป็นศูนย์เพราะอาจจะให้เอกชนจัดการ แต่ในมุมมองที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นความท้าทายไล่มาอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามหรือศักยภาพเกษตรอันที่หนึ่งหรือแม้กระทั่งเรื่องการบริหารจัดการขยะให้ดีจนกลายเป็นจุดแข็งของสมุทรปราการได้ก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องได้เลย เพราะฉะนั้นปัญหาของพ่อแม่พี่น้องมากมายที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่ขวาสุดตรงนู้นไปจนถึงข้างหลังที่สุดตรงนู้นไปจนถึงที่ซ้ายหมดตรงนู้นมันไม่ได้รับการแก้ไขเพราะงบประมาณของท่านซึ่งเป็นภาษีซึ่งเป็นหยาดเหงื่อแรงงานของทุกท่านท่านเข้าที่ร้านสะดวกซื้อซื้อแปรงสีฟันกลับมาแปรงสีฟันคืนนี้ท่านก็ต้องเสียภาษี แล้วท่านจะปล่อย ให้งบประมาณให้หยาดเหงื่อแรงงานที่ท่านทำงานมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนไปอยู่ในมือของนายกอบจที่ไม่มีแม้กระทั่งสามัญสำนึกเหรอครับพี่น้อง ผมบอกเลยไม่ว่าใครจะเป็นนายกอบจคนต่อไปหวังว่าจะเป็นพี่ชายของผมคุณนพดลหมายเลขสามคนนี้ ขอให้แค่มีสามัญสำนึกในการบริหารจัดการในการคิดถึงงบประมาณทำให้มันโปร่งใส เอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งไม่ได้เอาเสากินรีมาเป็นที่ตั้ง ปัญหาของพี่น้องชาวสมุทรปราการแก้ได้ครับผมฟันธง ขอแค่มี common sense ขอแค่มีสามัญสำนึกจัดงบให้มันตรงกับงานให้มันตรงกับความท้าทายให้มันตรงกับตามศักยภาพของสมุทรปราการผมรับรองได้ว่าจังหวัดที่เป็น top สิบในประเทศไทยอย่างสมุทรปราการขึ้น top สามแน่นอนถ้าเขาเป็นนายกอบจ เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่เห็นด้วยว่าเราต้องคืนสามัญสามสำนึกกลับสู่การเมืองของสมุทรปราการขอให้ทุกท่านมีพ่อบอกพ่อมีแม่บอกแม่มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้อง ว่าหนึ่งกุมภาคูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นบัตรมีสองใบ อันที่หนึ่งสีชมพูกาหมายเลขสามเพราะนั่นคือนายกอบจฝ่ายบริหาร สีเขียวคือสอบจ อาจจะเป็นหมายเลขหนึ่งก็ได้สองก็ได้สามก็ได้สี่ก็ได้นี่ขนาดอดีตนักการเมืองยังงงเองแล้วประชาชนจะไม่งงเหรอครับเนี่ย กกต แต่เกิดเป็นคนไทยเกิดเป็นคนสมุทรปราการต้องใจเย็นๆมีสติกับมันเอาอีกครั้งวันที่หนึ่งกุมภาคูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นบัตรมีสองใบ ใบสีชมพูกาหมายเลขสามทุกอำเภอ เข้าใจตรงกันนะวางลง ใบสีเขียวคือใบสอบจเป็นสภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเราส่งครบทุกอันเหมือนกันแต่เบอร์ไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นท่านต้องเช็คว่าเขตของท่านสอบจหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่เพราะฉะนั้นก็เป็นหมายเลขสามและหรือหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องช่วยกันทำการบ้านนิดหนึ่งครับแล้วถ้าใครที่รู้แล้วช่วยกันเป็นหัวคะแนนธรรมชาติช่วยกันปลุกหัวคะแนนธรรมชาติช่วยกันปลุกสมาชิกพรรคทั้งแสนคนทั่วประเทศ ช่วยกันหน่อยครับไม่รู้ว่าทำไมจะยากเย็นขนาดนั้นแต่ช่วยกันแล้วจะได้บอกคนข้างๆบอกคนด้านซ้ายบอกคนด้านขวาบอกคนด้านหน้าบอกคนด้านหลังว่าคูหาอยู่ที่ไหนและต้องการเบอร์อะไรเพียงอย่างไรถ้าทุกท่านทำได้เหมือนอย่างปีหกสิบหกทำได้เหมือนอย่างที่เคยเชื่อพรรคก้าวไกลทำได้เหมือนอย่างที่เคยเชื่อใจผมรับรองครับสมุทรปราการแบบไร้รอยต่อส้มทั้งจังหวัดแน่นอนครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ ขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งครับ หนึ่งกุมภาพร้อมใจกันให้เปลี่ยนส่งหมอไปเป็นนายกอบจ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ทางบ้านหนึ่งกุมภาขอโอกาสให้หมอเป็นนายกอบจกาหมายเลขสาม ขอโอกาสส่งสจทั้งสามสิบห้าเขตไปเป็นสจฝ่ายนิติบัญญัติขอเสียงดังๆให้อบจ
อะไรวะอุปปะเหรอ
พรรคประชาชน ขอเสียง
คืออะไรอ่ะมันขึ้น
แฟลชโทรศัพท์กันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแฟลชมือถือ แล้วมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับเปิดแฟลชชูแฟลชขึ้นมานะครับ ทุกท่านครับเอามือถือของท่านแล้วเปิดแฟลชมือถือขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งมาด้านหน้าเวที เรามาร่วมกันทำดาวกระจายให้ทั่วกันครับ ขอให้ทุกท่านนะครับเปิดแฟลชอย่างนี้เลยครับแล้วเราจะช่วยกันส่งแสงสว่างให้กับอบจจังหวัดสมุทรปราการไปด้วยกันหนึ่งกุมภาพันธ์หมอเอฟให้เป็นนายกอบจ กาสจทั้งสามสิบห้าเขตส่งให้เข้าสภายกจังหวัดไปเลย ขอเสียงดังๆหนึ่งกุมภากาให้เปลี่ยนส่งหมอเอฟไปเป็นนายก วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ